ประมาณกม30มันจะมีที่กลับรถ ปกติถ้ามันเป็นออกมาแค่นี้ถึงสะพานกลับรถมันก็เป็นแล้ว
เร่งเลยใช่ไหมครับ ไม่มีแรงเลย
นะ ใช่ที่ไม่มีอะไร
บางทีมันก็ไม่เป็น
บางทีมันก็ไปได้เยอะ
บางทีก็ไปได้ไกล
ถ้าถอดขั้วแบตบางทีเนี่ยมันหัวเปล่ามันจะไปได้ไกล ถ้าลากของหนักๆหน่อยนะมันจะ ไปได้ไม่ไกล ถ้าลากหางหรือลากตู้อะไรวิ่งกองหนัก จะลองกองหนักอยู่
ปกติมาแค่นี้ก็เป็นแล้ว
แบบนี้ธรรมดาของมัน
แรงดีขึ้นไหมครับ
ใช่